สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นน้อง Kuromi ตัวนี้กันนะคะ อ่ะ ตัวแรกได้แล้ว เดี๋ยวมาลุยตัวต่อๆไปกันเลยค่ะ ขาหมุนขวานิดนึงงับ เห็นไหมคะว่าถ้าลงท่าและงับจังหวะสองทัน น้องก็จะบินยาวๆไปเลย อ่ะ อันนี้งับจังหวะสองไม่ทันนะคะ หลุดแน่ๆ นั่นไง แต่ถ้าน้องตัวลอยๆแบบนี้ก็จะเล็งง่ายกว่านะคะ งับ มา อ่ะ กดงับไม่ทันอีกแล้ว ไม่กดซะพรุ่งนี้เลยล่ะ เห็นไหมคะ ถ้ากดงับไม่ทันมันไม่มาจริงๆ หันไปแบบนี้ก็เล็งยากหน่อยนะคะ เพราะว่ากลัวขาคีบจะเข้าไปติดที่ชั้นอะคริลิกนั่น งับ มาไหม มาไหม เอ้า แต่ก็ยังดีค่ะ ออกมาด้านนี้แล้ว ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเล็งให้ขาเตะปล่องและล็อกเข้าท่านะคะ อย่างนี้ มา รีบเก็บของดีกว่าห้างใกล้จะปิดแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ